จึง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  บิง มานี่เร็ว มาเร็ว มา เสียงดัง เสียงดังตลอดเลยนะ หาแม่มา บิงจ๋า มันขึ้นไม่ได้รถด้าเดี๋ยวรถพัง ไม่ดูตัวเลยนะเราอะ อย่า เข้าใจคำว่าอย่าเปล่า อย่า ไปดูปลาเปล่า ดูปลาไหม ดูปลาเปล่า ไปดิปลา ปลา ไหนหมาอยู่ไหนหมาอยู่ไหน หมาอยู่ไหนหมาอยู่ข้างนอกบ้านนู่นไปดูซิ ไปดูหมาซิหมาอยู่ตรงไหนลูก หมาอยู่ไหนนะ จ๊ะเอ๋เหรอไหนจ๊ะเอ๋แม่ยัง จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ไหนจ๊ะเอ๋ นู่นหมามา หมา เออหมา ไหนหมา หมาอยู่ไหนนะ ไปเดิน ไปไหนไปไหนไปดูปลาเหรอ หืม ปลา ดูปลาเหรอ ดูปลาเปล่า ไม่ได้หยุดเลย